ท่าน รองผู้อำนวยการท่าน ช่วยรองผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มสาระหัวหน้าระดับ หัวหน้างาน คณะครูบุคลากร ท่าน โดยเฉพาะลูกๆที่น่ารักทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ทุกคนนะครับที่กำลังเรียน ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียน Non Sungศรีธานี ประจำปีการศึกษา 2557 ในครั้งนี้ จากคำกล่าวรายงานของหัวหน้ากลุ่มสาระ การเรียนรู้ภาษาไทยจะเห็นได้ว่าการจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่เป็นการปลูกฝังค่านิยมอันดีงามด้านภาษาวัฒนธรรมแก่เยาวชน ทั้งยังเป็นการจัดประสบการณ์เสริมทักษะทางภาษาไทยได้แก่การอ่าน การฟัง การดู การพูด และการเขียน ตลอดจนเปิดโอกาสให้นักเรียนกล้าแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์ โดยใช้ทักษะภาษาไทยเป็นสื่อกลาง ภาษาและวรรณคดีไทยนับเป็นมรดกอันล้ำค่า ที่บรรพชนของไทยได้สร้างสรรค์ไว้ อันแสดงถึงความมีอารยธรรมของชาติไทย เยาวชนควรศึกษาเป็นแบบอย่างที่ดีงาม โดยเฉพาะกวีแต่ละท่าน และวันนี้เป็นวันสำคัญที่เราควรจะรำลึกถึงกวีที่มีความสามารถ เป็นบิดาแห่งการแต่งกลอนนั่นคือสุนทรภู่ จึงใคร่ที่จะขอเชิญชวนให้ทุกๆคนได้ศึกษาถึงชีวิตและผลงานของกวีผู้นี้เพื่อประโยชน์ในการศึกษาภาษาไทย และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ การจัดกิจกรรมวันสุนทรภู่ในครั้งนี้นับว่าเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์แก่นักเรียน เพราะมีความสอดคล้องกับหลักการของหลักสูตร ขั้นพื้นฐานของสถานศึกษาอย่างดียิ่ง เปิดโอกาส ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรม ได้ฝึกการทำงานเป็นหมู่คณะตามสังคมประชาธิปไตย ผมขอชื่นชมและก็ขอขอบคุณนะครับ โดยเฉพาะเจ้าภาพหัวหน้ากลุ่มสาระ การเรียนรู้ภาษาไทยท่านรองทุกท่านนะครับ ท่านหัวหน้ากลุ่มสาระกลุ่มสาระทุกกลุ่มหัวหน้างานทุกงานหัวหน้าระดับนะครับที่มีส่วนร่วมในครั้งนี้แล้วก็โดยเฉพาะนักเรียนนะครับกรรมการนักเรียนนักเรียนทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วม ในครั้งนี้ ดูบรรยากาศตั้งแต่เช้านะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ จะ มีความสุขนะเป็นวันที่จะมีความสุขเป็นวันที่จะ ได้รับการเรียนรู้จากประสบการณ์จริงตามที่หัวหน้ากลุ่มสาระได้ เรียนกล่าวไว้ตั้งแต่ต้นแล้วก็ชื่นชมนะครับคุณครูทุกท่านได้แต่งตัวอย่างสวยงามโดยเฉพาะหัวหน้ากลุ่มสาระภาษาไทยนะแต่งตัวได้สวยงามประทับใจมากนักเรียนครับอยากจะให้นักเรียนปรบมือให้กับคุณครูของพวกเราทุกคนเลย งานนี้ กว่าจะเป็นงานนี้ขึ้นมาได้นะครูดูแล้วสังเกตแล้วไม่ใช่ง่ายๆเตรียมตัวกันมานานนะครับจริงๆแล้ววันนี้อยากอยู่ดูกิจกรรมกับพวกเราทุกกิจกรรมอยากดูลิเกนะครับที่ว่าพระเอกหล่อๆเป็นครูหล่อๆเป็นครูสวยๆลิเกของนักเรียนอยากดูแต่ติดภารกิจเป็นคำสั่งของผอ.เขตนะครับให้ไปแทนท่านไป ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษาที่คสช.ที่กรุงเทพจะต้องไปถึงกรุงเทพวันนี้บ่าย 2จริงๆแล้ววันนี้มีนิเทศแต่พวกเราก็หยุดนิเทศเพื่อขอดูกิจกรรมในวันนี้สุดท้ายก็มีความจำเป็นที่จะต้องไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิรูปการศึกษากับคสช.จนได้นะครับก็เลยไม่ได้ดูเสร็จนี้ต้องขออนุญาตนะครับขออนุญาตเข้า กรุงเทพนะครับเข้ากรุงเทพเราจะต้องไปถึง สถานที่ไม่เกินบ่าย 2 โมงนะครับผมขออวยพรให้การจัดกิจกรรมในครั้งนี้จงสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการและขอขอบคุณบุคลากรของโรงเรียนทุกฝ่ายตามที่กล่าวแล้วที่ให้ความร่วมมือด้วยดีในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้วผมขอเปิดงานวันสุนทรภู่ครูกวีศรีสยามประจำปีการศึกษา 2557 โรงเรียน Non Sungศรีธานีณโอกาสนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ